สวัสดีครับ นี่คือ TV 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรกุลครับ วันนี้เราติดตามนะครับภาพอากาศสัปดาห์นี้ ตรวจสอบความแปรปรวนจะมีต่อไปในสัปดาห์นี้อย่างไรนะครับ ดูจากกราฟิกข้อมูลอากาศข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเดิมที่คาดว่าฝนในประเทศไทยตอนบนนั้น จะลดลงในสัปดาห์นี้ล่าสุดความกดอากาศสูงก็มีกำลังที่อ่อนลงนะครับ แต่เรื่องของคลื่นกระแสลมตะวันตกกลับเคลื่อนเข้ามาในประเทศไทยตอนบนครับบวกกับมีลมตะวันออกยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมบริเวณอีสานตอนล่าง ภาคกลางและก็ภาคตะวันออกนะครับ เลยทำให้พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกยังดำเนินต่อไปในบางพื้นที่ต่อเนื่องเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ล่าสุด TV 360 องศา ตรวจสอบภาพดาวเทียมประเทศไทยตอนบน ก็ยังพบว่ามีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่หนาแน่นในบริเวณภาคอีสานนะครับ และอีกกลุ่มก็คืออยู่ทางด้านตะวันตกของภาคกลางครับทำให้มีฝนเล็กน้อยถึงฝนหนักเกิดขึ้นที่นครสวรรค์ตากกำแพงเพชรชัยภูมิ กาญจนบุรี นครราชสีมา สระบุรี อุทัยธานี สุพรรณบุรี เพชรบูรณ์ ราชบุรี ชลบุรี และฉะเชิงเทรานะครับ ความแปรปรวนที่ดำเนินต่อไปนี้ ยังมีความเสี่ยงถึงขั้นพายุฤดูร้อน ลูกเห็บตกได้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือตอนบน ความแปรปรวนจะยืดเยื้ออีกแค่พรุ่งนี้อีกวันเท่านั้นนะครับ เพราะว่าในวันที่ 1 ถึง 5 เมษายนนะครับผู้ชมดูนะครับยอมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนจะปกคลุมอยู่ในประเทศไทยตอนบนครับ ชื่อก็บอกว่าร้อนนะครับ ดังนั้นอุณหภูมิจึงจะเพิ่มสูงขึ้น และฝนจะลดลงทว่าภาคเหนือวันที่ 1 ถึง 3 เมษายนจะมีคลื่นกระแสลมตะวันตกอีกระลอกเข้ามาในบริเวณภาคเหนือตอนบนอีกด้วยนะครับทำให้ช่วงปลายสัปดาห์ที่คนอื่นเขามีเรื่องของฝนลดลงเหลือ 10% ของพื้นที่ หรือแทบจะไม่มีฝนตกนั้น แต่บริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย ยังจะมีเรื่องของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงต่อไปได้อีกนะครับและเมื่ออากาศแปรปรวนยังคงดำเนินต่อไปอีกระยะหนึ่ง ความร้อนที่คาดว่าจะกลับมาเพิ่มขึ้นจึงลดลงจึงไม่มีความแรงเพิ่มมากขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับเหนืออีสานกลางปลายสัปดาห์จะร้อนสุด 38 องศา โดยที่มีความเป็นไปได้สูงว่าร้อนสุดระดับ 40 องศานั้นอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ขณะที่กรุงเทพมหานครนั้นจะร้อนสุดแค่ 36 องศาครับสำหรับภาคใต้ฝนจะลดลงตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนี้เช่นกันนะครับร้อนสุดจะอยู่ที่ 36-37 องศาคลื่นลมสงบนะครับจากภาพทั้งหมดนี้ช่วงเหมาะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็คือตั้งแต่ 1 เมษายนคาบเกี่ยวถึงวันหยุดยาวเสาร์อาทิตย์จันทร์เลยนะครับดังนั้นวางแผนทำกิจกรรมในช่วงหยุดยาวสุดสัปดาห์นี้ไว้ได้เลยนะครับนอกจากนี้ 1 เมษายนยังเป็นวันเริ่มต้นของการกลับมาจับตาปัญหาการเผาและหมอกควันไฟทางภาคเหนือตอนบนด้วยนะครับเนื่องจากฝนจะขาดช่วงและความร้อนแล้งจะกลับมานะครับนายเถลิงศักดิ์เพชรสุวรรณผู้เชี่ยวชาญคุณภาพอากาศและเสียงกรมควบคุมมลพิษบอกว่ารอบนี้จะต้องจับตายาวไปตลอดเดือนเมษายนเลยนะครับแต่คาดว่าค่าฝุ่นละอองจะไม่เกินทะลุเกิน 200 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้วทั้งหมดนี้คือข้อมูลเพื่อการเรียนรู้ปรับตัวอยู่ร่วมกับความเปลี่ยนแปลงประจำสัปดาห์นี้นะครับ เมื่อวันพรุ่งนี้ยังเป็นอีกวันที่เราจะมีอากาศแปรปรวนมาเจาะลึกพื้นที่ที่ยังเสี่ยงมีฝนกันนะครับภาคเหนือนะครับเสี่ยง 20% ของพื้นที่ที่เชียงรายน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อีสาน 40% นะครับที่หนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับภาคกลาง 20% ที่ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาและกาญจนบุรีกรุงเทพเสี่ยง 30% นะครับภาคตะวันออกเสี่ยง 40% ที่นครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดครับส่วนภาคใต้เน้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ 20% ของพื้นที่ที่พัทลุงสงขลาปัตตานีและนราธิวาสระวังอันตรายจากอากาศแปรปรวนและรักษาสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ เราทำความรู้จักกับความร้อนในสไตล์ TV 360 องศามามากแล้วนะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับฤดูร้อนในสไตล์ของน้องนัชชาครับสำหรับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุน